การเพิ่มเงินเข้ากระเป๋า e-wallet ท่านสามารถโอนเงินเข้ากระเป๋าได้โดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของบริษัท บัญชีธนาคารกรุงไทย หก เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เก้า สอง เก้า และบัญชีธนาคารกสิกรไทย เจ็ด ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง สอง แล้วเข้าแจ้งการเพิ่มเงินเข้ากระเป๋าทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์ท็อปอัพ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ระบบจะเพิ่มเงินเข้ากระเป๋าให้ท่านอัตโนมัติ โดยจำนวนเงินที่โอนจะต้องใส่จุดทศนิยมให้ตรงกับเลขท้ายสองตัวหลังของรหัสสมาชิกด้วยนะครับ ตัวอย่าง สมาชิกรหัส หนึ่ง สาม ศูนย์ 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 หนึ่ง หก จะโอนเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท จะต้องทำการโอนเงิน หนึ่งพันจุดหนึ่งหก บาท เพราะจุดหนึ่งหกมาจากเลขท้ายสองตัวของ หนึ่ง สาม ศูนย์ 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 หนึ่ง หก เมื่อทำการโอนแล้ว อย่าลืมเข้าไปแจ้งเพิ่มเงินเข้ากระเป๋า e-wallet ของท่าน หนึ่งพันจุดหนึ่งหก บาท การโอนเงินโดยกำหนดใส่เศษสตางค์หลังจุดทศนิยมนั้น เป็นเพียงการยืนยันตัวตนของสมาชิกเท่านั้นครับ ส่วนเศษสตางค์หลังจุดทศนิยมนั้น ระบบจะทำการเพิ่มเงินเข้ากระเป๋าใน e-wallet ได้ครบตามจำนวนเงินที่ท่านโอนมาอย่างแน่นอนครับ